ส้ม แมววัดอ้วนกลม ใช้ชีวิตเงียบๆ แต่ทุกคืนคือการต่อสู้ เมื่อดวงตาของมันที่ใครๆก็มองว่าแค่แมวธรรมดา กลับเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เหล่าวิญญาณร้ายที่คุกคามโบราณวัตถุศักดิ์สิทธิ์ในวัดที่ซ่อนพลังอำนาจโบราณ ส้มไม่ใช่แค่แมววัด มันคือผู้พิทักษ์ที่ถูกเลือก พลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในกาย เริ่มปะทุ ขนสีส้มตั้งชัน ดวงตาฉายแววอำมหิต ก่อนที่ลำแสงสีทองอ่อนๆ จะสว่างวาบ มันพุ่งเข้าใส่เงาที่ลอยขวางกลางอากาศ เสียงร้องของมันดังขึ้น ไม่ใช่เสียงแมวธรรมดา แต่เป็นเสียงที่สั่งการ พลังงานมหาศาลปะทะกันในความมืด ชาวบ้านไม่เคยร่วงรู้ถึงอันตรายที่อยู่ใกล้ตัว และไม่เคยเห็นวีรกรรมของส้ม แต่ทุกครั้งที่วัดปลอดภัย มันก็กลับมานอนขดตัวอย่างสงบ ส้มจะต่อสู้ต่อไป ปกป้องความลับของวัดนี้ตลอดไป ไม่ว่าวิญญาณร้ายจะน่ากลัวเพียงใด ผู้พิทักษ์ตัวอ้วนกลมนี้จะไม่มีวันยอมแพ้